ขอตัวแทนกลุ่มละหนึ่งคนออกมานำเสนอผลการทดลองซิว่าเป็นไง
อ่ะมา อ่ะกูเอาเองกูเอาเอง
ใช่
เฮ้ยเต้าไป
อ่ะนักเรียนเดี๋ยวสรุป เดี๋ยวน้องอ่านนะคะ จะมานำเสนอก่อนฟังตั้งใจฟังเพื่อนอ่ะของกลุ่มอ่านเป็นไง
สมมติฐานกลุ่มผมนะครับ ตั้งว่าถ้าโลหะได้รับความร้อนแล้วมีการเคลื่อนที่นะครับ เส้นสีดำบนโลหะจะเคลื่อนที่ตามนะครับ
อ่ะ
ส่วนสรุปผลการทดลองที่ได้ทำไปแล้วคือเมื่อให้ความร้อนที่ปลายแผ่นอลูมิเนียมนะครับหยดเทียนจะค่อยๆหยด จะเริ่มจากอลูมิเนียมที่ใกล้ไฟครับ คำถามข้อแรกนะครับ เมื่อแผ่นอลูมิเนียมได้รับความร้อนหยดเทียนมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับหยดเทียนก็เริ่มเริ่มละลายจากใกล้ๆไฟออกไปครับ ทิศทางการถ่ายโอนความร้อนก็เริ่มจากใกล้ไฟไปก่อนครับ แล้วก็แผ่นอลูมิเนียมได้รับความร้อนเส้นหมึกเป็นอย่างไรเส้นหมึกไม่มีการเปลี่ยนแปลง
อ่าโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมีรางวัลให้แต่ละกลุ่ม เดี๋ยวเราจะมาสรุปพร้อมกันทีหลังอ่ะกลุ่มต่อไปแบ่งกันในกลุ่มนะคะแบ่งกันในกลุ่ม
ไปแล้วไปก่อนไปก่อน
เขาบอกแบ่งกันอ่ะ แล้วบอกแบ่งกันแล้วแบ่งกัน จะไม่ได้กิน
ค่ะสมมติฐานนะคะเมื่อให้ความร้อนหยดเทียนจะละลายค่ะ ค่ะ สรุปผลการทดลองนะคะ เมื่อให้ความร้อนหยดเทียนจะละลายตามลำดับค่ะ ส่วนเส้นหมึกจะไม่เคลื่อนที่ ค่ะ ด้วย ตอบคำถามนะคะ ข้อที่หนึ่งหยดเทียนละลายเพราะความร้อนถ่ายโอนไปแผ่นโลหะทำให้หยดเทียนละลายค่ะ ข้อที่สอง จากปลายด้านหนึ่งสู่อีกด้านหนึ่งค่ะ
อ๋อปลายด้านที่มีไฟ
ใช่ค่ะ ข้อที่สามไม่เคลื่อนที่ค่ะ
อะไรไม่เคลื่อนที่คะ
หมึกเส้นหมึกไม่เคลื่อนที่
ก็คือมันเปลี่ยนแปลงไหม
ไม่
ไม่เปลี่ยนแปลงโอเค เดี๋ยวกลุ่มต่อไปเลย
เราไม่
ไปไปไป
สามคน
กูกูมี
ทำไมมึง
ถ้ามันลดมาก
การทดลองนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วสมมติฐานเป็นไงคะสมมติฐานตั้งไว้หรือว่า เหมือนเพื่อนกลุ่มที่แล้ว เหมือนเพื่อนใช่ไหมอ่ะโอเค
สรุปผลการทดลองนะครับ สรุปได้ว่านะครับ เทียนให้ความร้อนแก่แผ่นโลหะทำให้หยดน้ำตาเทียนนะครับละลาย และเส้นสีดำไม่เปลี่ยนแปลงครับ คำถามท้ายบทนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ผมผมตอบว่าเทียนจะหยด เทียนจะหยดลงทีละหยดนะครับ อยู่ใกล้ความร้อนมากจะหยดเร็วนะครับ อยู่ห่างความร้อนจะหยดช้านะครับ ส่วนการถ่ายโอนของความร้อนมีทิศทางเป็นอย่างไรครับ ความร้อนจากเทียนถ่ายโอนผ่าน เหล็กไปอีกด้านหนึ่งครับ
ก็คือจากไฟที่โดนโดนความร้อนใช่ไหมแล้วมันก็ถ่ายโอนไปอีกด้านหนึ่งใช่ไหม อ่าโอเค
ก็ ข้อที่สามนะครับไม่เปลี่ยนแปลงครับ
อะไรไม่เปลี่ยนแปลงนะข้อที่สามอะไรไม่เปลี่ยนแปลง ใช่เหรอ อ่านโจทย์ก่อนอะไรไม่เปลี่ยนแปลง อะไรไม่เปลี่ยนแปลง
เส้นหมึก
อ่าเส้นหมึกไม่เปลี่ยนแปลง โอเค เหลือเหลืออีกกี่กลุ่มอ่ะเหลืออีกกลุ่มหนึ่ง มาอีกกลุ่มหนึ่ง สรุปให้
คำถามก็คือหยดเทียนจะละลายเมื่อให้ความร้อน
สรุปผล
หยดเทียนจะละลายเมื่อให้ความร้อนทิศทางเริ่มจากที่ใกล้ความร้อนไป อีกไปอีกด้านหนึ่ง
วัด
คำถามท้ายการทดลองข้อที่หนึ่ง หยดเทียนจะละลาย
หยดเทียนละลายมีลักษณะการละลายไง มันเริ่มเริ่มละลายยังไง มีการเปลี่ยนแปลงไง ตอนที่ทดลอง
ทำไมไม่พอพูดได้ ทีละหยด
หยดทีละหยดใช่ไหม แล้วเริ่มจากตรงไหนก่อนอ่ะ
เริ่มจากด้านที่
ที่มันใกล้ไฟอ่ะ
ใกล้ไฟ
อ่า ด้านที่ใกล้ไฟก่อน โอเค อ่ะคำคำถามต่อไป
การถ่ายโอนความร้อนทิศทางเป็นอย่างไรจากด้านที่ใกล้
ไปยังไป
อ่ะคำถามที่สาม
ก็คือเส้นหมึกไม่เปลี่ยนแปลง
อ่ะเส้นหมึกไม่เปลี่ยนแปลง โอเคค่ะ จากเมื่อกี้การทดลอง อ่ะแต่ละกลุ่ม ที่เราดูดูมา ก็คือจะสรุปเหมือนกันก็คือ น้ำตาเทียนละลายแล้วก็หยดใช่ไหมคะ แล้วก็เส้นหมึกไม่มีการเปลี่ยนแปลง โอเค ซึ่งตอนแรกเราให้เส้นหมึกแทนอะไร ฮะ เส้นหมึกแทนอะไรนะ
โลหะเนื้อโลหะ
อ่าโอ้โหพจมนเก่งมากลูก โอเค เราจะให้เส้นสีดำแทนเนื้อโล หะใช่ไหม แล้วปรากฏว่าพอเราทดลอง มันไม่มีการเปลี่ยนแปลง หรือแสดงว่าไอ้เส้นโลหะเนี้ยไม่มีการเคลื่อนที่หรือเนื้อโลหะไม่มีการเคลื่อนที่ เราจะเรียกการถ่ายโอนความร้อนชนิดนี้เรียกว่าการนำความร้อน โอเคไหม
ค่ะ
โอเคนะนะ อ่ะ การนำความร้อนคือการถ่ายโอนความร้อน ชนิดหนึ่งที่ตัวการเคลื่อนที่ไหม
ไม่เคย
โอเค การนำความร้อน การนำความร้อนตัวการเคลื่อนที่ไหม ไม่ โอเค จบ ไม่เคลื่อนที่ แล้วนอกจากไอ้การนำความร้อนผ่านแผ่นโลหะเนี่ย ในชีวิตประจำวันน่ะ นักเรียนเคยเห็นอย่างอื่นไหม เดี๋ยวครูจะมีใบงานหนึ่งใบ เดี๋ยวครูจะให้ดู ซึ่งไอ้เจ้าใบงานตัวเนี้ยครูจะให้นักเรียนลองยกตัวอย่างการนำความร้อนในชีวิตประจำวันมา คนละสองตัวอย่างโอเคไหม
ได้ครับ
อันนี้ทำเป็นรายบุคคลนะคะเดียว
ขอบคุณครับ
ใครเสร็จสามคนแรก เรามีรางวัลแจก
ครูหนูเสร็จแล้ว
นำความร้อนนี้อย่าง
อะไรวะมีอะไรบ้างวะ
อะไรอะไรที่เรา
มีอะไรบ้าง
แรงทำแรงนะฮะ
ตีเด็กตีเด็ก
จะได้ไม่
ไอ้ใจไอ้ใจ
เร็วเร็วเร็วเขียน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 เกินเขียนเกิน
เอา
มีอะไรบ้างเร็วๆถามกู
ห่วงเลย
ทำอีกทำอีก
สามคนสามคนสามคนใครเสร็จแล้วบ้าง
นี่
เกมมาของไม่เขียน
อาจารย์เราสามคนไม่ใช่เหรอ
โอ้ยขอจะกินกระดูก
เอาไปเร็วไอ้ใจเผื่ออาจารย์มีคนติดให้
ไปลูกลูกลูก
มีเหตุผลไหมตอบอย่างเดียวก็มีเหตุผลนะ
เอาไอ้อธิบายอย่างวะ
อธิบายด้วยนะ
เขียนแล้วมึงไป
อ่านอ่านโจทย์ดีๆนะคะ อย่ารีบอย่างเดียวอ่านโจทย์
อันนี้ผมหลอดเข้าปูนะครับ
ไอ้ทำบอกทำบอกให้บอกเฮ้ยอ่านไปแล้วเว้ย
อ่ะห้าคนก็ได้อ่ะห้าคน
เฮ้ยเร็วเร็วแหม่คำแล้ว
โอ้โหอันนี้ไม่มีเลย
ประกาศว่าไง
มาห้าโมง
มอง
อ่ะอ่ะ ได้หมดยังมาค่อยดู
เน้นครับ
เออ
ถามเอง
เก็บแล้ว
อ่ะมีใครอีกไหม อีกคนนึง
มีเพื่อนสอนวิทย์
อ่ะเพื่อนสรวิทย์ สรวิทย์จะออกไหมคะ สรวิทย์จะออกไหมออกไม่ออก
บอกครับ
บอกโอเคสี่คน อ่ะสี่คนอย่าเพิ่งนะอ่ะเริ่มทีละคนเริ่มจากดาดา
แบบคนแก่นะ
เวลา
ค่ะ ก็ตัวอย่างแรกก็กองไฟอะค่ะ แล้วก็เอาเหล็ก แล้วมันก็จะร้อนมาเรื่อยๆจนถึงมือเราแล้วก็ใส่
อ่ะ
แล้วก็สถานการณ์ที่สองก็ กระทะมันเริ่มร้อนเรื่อยๆ แล้วก็ทำให้อาหารมันสุก
ส่วนไหนส่วนไหนที่
กระทะกระทะมันนำความร้อน มันร้อนมันก็เลยมาหาอาหาร อาหารเลยสุก
อ่ะโอเคค่ะ
ลูกลูกแล้ว
ยิงไปได้หมด
อ่ะคนต่อไปเลยอ่ะ
เริ่มด้วย
โอ้โห ถามมีเพิ่มเติมด้วยอ่ะที่โกง
การทำมีด
ไปก่อน โอ้โหหักคะแนนโอ้โห
อ่ะ การทำมีด
ด้วย
เดี๋ยวพอความร้อนเข้าสู่มีดค่ะยังไงคะ อ่ะ ความร้อนเข้าสู่ยังไง
มีดใช่ไหมคะ
อ่ะ เอาเอามีดไปทำอะไร
มีเสียงด้วยเหรอ
มีดไปเอาไปเผาไฟค่ะ
เอามีดเผาไฟแล้ว แล้วมันถ่ายโอนยังไง
ถ่ายโอนจากตรงนี้ไปตรงนี้ค่ะ
ก็คือจากตรงที่มีไฟใช่ไหม
ค่ะ มาตรงมีดค่ะ
อ่าโอเค แล้วก็จะเป็นการถ่ายโอนจากมาตรงนี้โอเคอ่ะตัวอย่างต่อไป
อันนี้ดาบค่ะ แล้วก็อันนี้ก็ดาบค่ะแล้วก็
ดาบกับมีดไม่เหมือนกัน
ไฟไปดาบไฟ
อ่า
อย่างเงี้ยค่ะ
คือคล้ายกัน
คล้ายกัน
แต่ใหญ่ขึ้น
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะอ่าเลือกค่ะแล้วก็
โอ้โหเป็นข้าวไข่ไม่ใช้น้ำมัน
แต่ถ้าเธอจริงที่หว่า
อ่าใช่ครับ ด้านล่างเป็นไฟใช่ไหมครับ
อ่าด้านล่างเป็นไฟ
กลางด้านบนเป็นกระทะเป็นโอนความร้อนจากไฟ
อ๋อความร้อนจากไฟหา
เรียนบ่อย
ผัดผัดเหมือนกันคะอ่าเหมือนกัน อ่าโอเค อ่าโอเค
อ่ะอันนี้ก็จะเป็นกระทะนะคะ เราพอเราเปิดแก๊สไฟจากแก๊ส ไฟจากแก๊สก็จะมาหากระทะ
อ่า
แล้วกระทะก็จะร้อนแล้วเราก็ทำอาหาร
มันเอาแค่กระทะแต่สองมันเอาตรงนั้น
แล้วมันมีการนำความร้อน
ช่วงที่กระทะที่มันเป็นเป็นโลหะ
มันเป็นโลหะแล้วเป็นไงต่อ
มันนำความร้อน
มันนำความร้อนเรารู้ได้ไงว่ามันนำความร้อน
มันร้อน
อ่า
ต่อไปเป็นเตารีด
เรารี ยังไง
เตารีดอันนี้ก็จะเป็นเตารีดสมัยก่อนที่ใส่ถ่าน
อ่า
รีดมันรอรีด
กระทะเหรอครับ
แล้ว
เลยแจกเยอะเลย
เอามันใส่ถ่านแล้วมันนำความร้อนยังไง
ใส่ พอความร้อนจากถ่านมันก็จะไปแบบไว้บนแผ่นโลหะของเตารีดแล้วมันก็จะร้อนที่จับไม่ร้อนเพราะเป็นฉนวน
อ่ะฉนวน
ฉนวนคืออะไรครับ
ฉนวนนำความร้อนไหมอ่ะ
ไม่ค่ะฉนวนไม่นำความร้อน
มันนำความร้อนนะ อันนี้เป็นความรู้มันนำความร้อนแต่ว่ามันนำไม่มาก มันก็จะเป็นเหมือนไม่นำความร้อนถูกไหมอ่าโอเคเอาเอาขนมกลับเอาเลย
ต้มน้ำครับ
อ่ะต้มน้ำอย่าเพิ่งค่ะต้มน้ำนำความร้อนยังไงคะ
ครับ
คุณต้มน้ำแต่คุณใช้อะไร
ใช้หม้อแกงต้ม
คุณใช้อะไรคน
มีมีมีอย่างก็มี
มีถาด
มีมีแก้วมีหม้อมีหน้าแล้วมีปากให้คน
ปากรู้จักปากเหรอ
มีตะหลิว เออทำนี้
แล้วส่วนไหน
มันเกิดการนำตรงไหน
ส่วนไหนมันนำความร้อน
ปาก
อ่า ตรงปากกระนำตรงหม้อกระน
คืออะไรวะโอเค
ครับ
โอเคโอเค
อ่านเสียงเมื่อวาน
มันนำความร้อนไหมปากเลยอ่ะอันต่อไปนะคะกัน
ำหมดแล้วสองอย่างแล้ว
อ๋อตรงหม้อกับตรงปาก
หม้อหม้อแล้วก็ทับทับ
อ๋อหม้อหม้อกับที่คนทัพพีก็คือมันนำความร้อนจากความร้อนจากไฟใช่ไหมแล้วมันก็นำความร้อนขึ้นมาโอเค
เสร็จแล้ว
โอเคอ่าวันนี้ก็สรุปว่า วันนี้เราเรียนเรื่องการถ่ายทำความร้อน ชนิด การนำความร้อน โอเคนะ เดี๋ยวครูจะแจกใบความรู้ให้ให้นักเรียนไปศึกษากันนอกเวลาเรียน ถ้าคือคือถ้าแบบไม่เข้าใจตรงไหนเราก็อ่านใบความรู้นี้ได้นะคะ
โอ้โห
อีจอยขี้ขโมย
สองตามอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวฝาก
ตามอะไรอะไรอย่าให้บดอง
อยู่กันสามคน
แจกวันนี้ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้แล้วก็เจอกันคาบหน้าค่ะกับเต๋าค่ะ
ไม่กินละมามาน่าจะไม่มาตกหรอกหลายมากค่ะไม่ได้หรอก
เอาเก็บคืน
ปีนี้ขึ้นแรง
เดี๋ยวคุณเก็บคืน
เรามาเมินการสอนของชาอะไรนะครับ
อร่อยค่ะอร่อย
ไม่ต้องห้ามห้ามเอาขนมมาเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจ
เพราะว่าเพื่อนๆเริ่มเหนื่อยแล้วเพราะว่าบ่ายสอง
ไม่ได้
โจมีนาที
เอากินไหมประมาณห้าสิบห้า
ฝากส่งด้วยนี่
ไม่ต้องเสียเวลาด้วยเหรอ
ไม่ต้องเสีย
อ่ามีกลุ่มไหนยังไม่ส่งบ้างครับ มีกลุ่มไหนไม่ส่งแบบประเมินบ้าง
โอ้
ไอ้ไอ้ใบนี้ใครยังไม่ได้ส่งมั่ง อันอันนี้จะเขียน ใบนี้ใครยังไม่ได้ส่งมั่ง
โดยเรามาส่งตรงนี้ได้ไหม อันนี้ไปไม่ได้ เก็บไว้แค่ข้างหน้า
แล้วกลุ่มหนึ่งครับ สาม เฮ้ยกลุ่มหนึ่งใน PowerPoint เขียนหนึ่งตลอด ใน PowerPoint ที่เราทำ เออ เออ
อ่า
ที่หัวมือ
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ากลุ่มไหนยังส่งไม่ครบครับยังไม่ส่งครับ อาการสอนวันเช้าอะไรเมื่อกี้เป็นไงบ้างครับ
ออกนอกสถานที่ครับ
ครับหมายถึงตัวกิจกรรมหมายถึงว่าการดำเนินกิจกรรมนี้เป็นไงบ้างครับ มีช่วงไหนที่สับสนไหมหรือว่า เรียบร้อยดี
น้องเขาบวมขึ้นไปบ้าน
เจ้าตัวว่าไงเจ้าตัว
หนูว่าช่วงสับสนจะเป็นช่วง engage เพราะว่าหนูเยอะมากเพราะว่าหนูนั่ง แล้วก็น่าจะเป็นช่วงที่การแจกอุปกรณ์เพราะว่าบางอันก็ไม่ชัดเจนเท่าไหร่ เด็กก็จะไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่า ทำเพื่ออะไรแล้วไอ้ที่เราสังเกตเนี่ย คือตอนแรกบอกไปอย่างนี้อย่างนี้ แต่ว่าเขาก็ดูไม่หมดเพราะว่าเขาไม่ได้ดูไอ้ตรงเส้นสีดำ
ใช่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 
เพราะว่าตอนเรา engage เรา engage ไปว่าไอ้เส้นสีดำมีการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ไหม แต่ว่าเขาแค่แจกอย่างเดียว
อ่าใช่เหมือนเหมือนเจ้าตัวเขาจะรู้ดีว่าช่วงช่วง engage โอเคมันมันมันดีกว่าตอนรอบยาดาตอนรอบยาดานี่ไม่ได้มีการชี้แจงอะไรจะวุ่นวายกว่านี้นะแต่แต่รอบนี้รอบนี้ดีขึ้นแต่ว่ามันยังไม่ได้ไม่ได้เป็นระบบมาก
มันไม่ถึงตรงนั้น
ใช่มันยังไม่ถึงจุดที่
วนๆรอบๆแล้วถึงจุดนั้นคือจะเดินก็ไม่ถึง
ยังไม่ไฮไลท์ให้มันแบบว่าชัดเจนพอคือว่าเรื่องนี้เขาต้องการจะสอนให้เห็นว่า เวลามันมีการถ่ายโอนความร้อนแบบนำความร้อน ตัวกลางตัวโลหะมันไม่เคลื่อนที่ ซึ่งสังเกตได้จาก แถบหมึกที่ที่เขาขีดไว้นะครับ คราวนี้ยาดาไม่ใช่ยาดาชลาลัยก็ก็ถามแล้วแหละ ถามแล้วแหละว่าเป็นยังไงบ้าง เนื้อโลหะมันจะเคลื่อนที่ไหม ซึ่งเด็กก็เด็กส่วนใหญ่ก็จะตอบว่าไม่ ไม่ คราวนี้เหมือนว่าคือเขาจะรู้แล้วเขาจะเข้าใจแล้ว เพียงแต่ว่าถ้าเราเจอเหตุการณ์แบบเนี้ย แล้วเราเราเราต้องการจะให้เขาดำเนินกิจกรรมไปต่อเนี่ย เราต้องถามเขาต่อว่า แล้ว แล้วคุณรู้ได้ยังไงว่ามันไม่เคลื่อนที่ แล้วหลักฐานอะไรล่ะที่มันมันจะมายืนยันได้ว่าเนื้อโลหะมันไม่เคลื่อนที่ คือโอเคเด็กเด็กก็อาจจะมีสมมติฐานในใจแล้วแหละว่าช้อนเนื้อโลหะมันไม่เคลื่อนที่อนุภาคมันไม่เคลื่อนที่ตามความร้อน แต่ อะไรคือหลักฐานที่ยืนยันล่ะ ครูครูต้องถามเด็กต่อไปตรงนี้ครับ อ่าถ้าเราจะหาหลักฐานมายืนยันว่าเนื้อโลหะเนื้ออลูมิเนียมมันไม่เคลื่อนที่ แล้วเราต้องทำยังไง แล้วเราต้องสังเกตอะไร แล้วเราก็พาไปสู่ไปสู่ไปสู่กิจกรรมนี้ได้ เพียงแค่ว่าตอนนี้ชลาลัยอาจจะยังไม่เน้นตรงนี้ คือก็คือมีการบอกเด็กแหละว่าว่าจะทำอะไรบ้าง จะทดสอบอะไร เด็กก็เข้าใจประมาณหนึ่ง คราวนี้ก่อนที่ก่อนที่จะเด็กไปทำกิจกรรม ถ้าจะเอาให้ชัวร์คือ ชลาลัยต้องถามเด็กก่อนว่า โอเค สรุปกิจกรรมนี้จะทำไปทำไม ให้เด็กตอบกลับมา เราก็จะประเมินได้ว่าก่อนที่เขาจะทำอ่ะเขาเข้าใจแล้วยัง อ่ะเราต้องการจะทดสอบอะไรรอบเนี้ย เราต้องการจะทดสอบว่า โลหะมันมีการเคลื่อนที่ไปตามความร้อนหรือไม่ อ่ะแล้วเราจะสังเกตจากอะไร เราจะสังเกตการเคลื่อนที่ของโลหะจากอะไร เราสังเกตโดยตรงไม่ได้ เราจะสังเกตจากอะไร เนี่ย อ่ะเราก็ถามเด็กย้อนไปเงี้ย เด็กก็ตอบได้ว่าเส้นขีด เพราะฉะนั้นพอเด็กพอเด็กสามารถตอบได้แล้วเนี่ย เวลาเขาทำเขาจะรู้ว่าเขาสังเกตอะไร กิจกรรมนี้จริงๆ ถ้าถ้าไม่มีใบกิจกรรมที่เตรียมไว้นะ อาจจะไม่รอด คืออาจจะไปไม่ถึงจุดนั้น เพียงแต่ว่าตรงคำถามในใบกิจกรรมอะครับ คุณจะเห็นว่ามันสำคัญ คือตัวคำถามมันจะเหมือนบังคับไกลๆว่าเด็กจะต้องไปสังเกตเส้นหมึก แต่ถ้าไม่มีคำถามพวกนี้ในในท้ายใบกิจกรรม มันจะไปไม่ถึงเลยนะ เพราะว่าตัวครูนี่อาจจะไฮไลท์ไม่ไม่ถึงจุดนั้น เพราะฉะนั้นการเตรียมคำถามในใบกิจกรรมอะครับ มันก็มันก็ช่วยได้ มันก็ช่วยได้ เหมือนของพัชมนเมื่อเช้าไม่ใช่ไม่เอา อันแรกก็เหมือนกัน ถ้าถ้าตัวคำถามในกิจกรรมไม่มีถามให้เปรียบเทียบสองกับสี่ สองกับห้า สี่กับห้า เด็กก็ไปไม่ถึงนะ คือตัวใบกิจกรรมมันจะช่วยเราได้ คือกรณีที่ตอนที่เรา engage แล้วเราลืมไง ตอนที่เรา engage แล้วเราลืมบางอย่างไปอะครับ ตัวใบกิจกรรมมันจะเป็นตัวคล้ายๆบังคับเด็กไกลๆว่าเขาเขาต้องไปสังเกตตรงจุดนั้น มันจะช่วยเราได้ แต่ถ้าไม่มีใบกิจกรรมให้เด็ก ไม่มีคำถามพวกนี้ให้เด็ก เด็กก็จะไปไม่ถึง แล้วเราต้องมานั่งคอยคอยเก็บทีหลัง ซึ่งมันเหนื่อยมาก โอเคประมาณนั้นเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคนต่อไปชัดชนเนาะ ชัดชนไฮไลท์ตรงนี้ให้ชัดขึ้นนะครับ แต่ว่ารอบที่สามครูเพื่อนรู้หมดแล้วแหละว่าต้องสังเกตอะไรเพียงแต่ว่าอยากจะเห็นตอนสอนว่าว่ามีการมีการเน้นตรงนี้ให้ชัดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆตอนตอนเด็กทำเสร็จแล้วอาจจะย้อนกลับมาดูที่ช้อนก็ได้ว่าเนื้อตกลงเนื้อช้อนมันมีการเคลื่อนที่ไหมซึ่งมันจะไม่ซึ่งมันจะไม่ก็ย้อนกลับมาภาพที่เด็กวาดคราวนี้สิ่งที่ชลาลัยทำวันนี้เราได้เรียนรู้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า
จากใจเลยนะ
ห้ามแจกขนมตอนที่กำลังเรียนอยู่ เอาผมพูดจริงๆผมพูดจริง
คือคือตอนแรกหนูรู้แล้วว่าพอแจกปุ๊บมันจะวุ่นวายมาก
ๆใช่
หนูก็เลยแบบตอนแรกจะแบบให้นั่งทำให้เสร็จก่อนแล้วค่อยเดินเอาไปแจกตอนที่เรานำเสนอกลุ่มแล้วแล้วทีนี้พอตอนที่เด็กจะออกมานำเสนอแล้วหนูค่อยแจกอีกรอบ
อ่า
แต่ทีนี้คือเหมือนกับช่วงที่นำเสนออะไรเสร็จแล้วแล้วช่วงทำเหมือนเพื่อนมันก็เริ่มเหนื่อยแล้วหนูก็เลยดีดเพื่อนขึ้นมาโดยการแจกขนมมันก็จะแบบเฮ้ยมีของกิน
แล้วมันจะดึงกลับมาไม่ได้แล้ว
คือมันออกไปอยู่ไกลแล้วอยู่แป๊บนึง
ถูกไหม ใช่ พอพอเด็กนำเสนอเสร็จแล้วแล้วนำเสนอเสร็จแล้วได้ขนมใช่ไหมครับคือกลุ่มที่ได้ขนมก็จะไม่ไม่ฟังเพื่อนต่อแล้วถูกไหมคุณก็จะแกะขนมกินกันสนุกสนานไอคนที่พูดก็พูดไปไอคนที่กินก็กินไปคราวนี้มันพอพอจังหวะมันไป โมเมนตัมมันเป็นแบบนั้นไปแล้วอ่ะคือจังหวะในห้องเรียนมันเป็นสถานการณ์มันเป็นแบบนั้นไปแล้วครูจะดึงกลับมามันจะดึงกลับมายากมากเลยนะชลาลัยก็น่าจะรู้คือ
มัน
ดึงให้เด็กกลับมาสนใจเพื่อนที่นำเสนอลำบากละ
คือเหมือนมันเหวี่ยงไปไกลมากแล้วหนูพยายามดึงแล้ว
ใช่แล้วมันจะยากเพราะฉะนั้นถ้าจะแจกถ้าจะแจกนะครับก็ไปแจกตอนท้ายตอนจบแล้วแล้วก็ไปแจกแล้วก็ก่อนจะแจกต้องบอกด้วยว่าทำไมถึงแจกอย่างเช่นบอกไปเลยว่าโอเควันนี้ทุกคนมีส่วนร่วมดีก็เลยอยากจะให้รางวัลตอบแทนก็คือแจกแจกแบบมีเหตุผลนะแจกแจกให้เด็กรู้ว่าแจกเพราะอะไร วันนี้ทุกคนตั้งใจวันนี้ทุกคนมีส่วนร่วมเงี้ยโอเคมีขนมมาแจกอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าไปแจกระหว่างระหว่างเนี้ยมันคุณก็จะเห็นตัวอย่างสำหรับวันนี้คือมันจะดึงกลับมายากมากเพราะใจเด็กไปแล้วนะครับคือ
อ่ะ ไกลมาก
ใช่มันมันไปไกลแล้วคราวนี้เด็กสมาธิจะไม่ไม่ไม่มาตรงตรงการเรียนการสอนแล้วเรื่องอภิปรายอะไรก็ก็จะลำบากนะครับก็เป็นตัวอย่างเป็นตัวอย่างให้เราได้เรียนรู้กันว่า ห้ามไม่ใช่ห้ามแจกห้ามแจกระหว่างเรียนเออให้มันเสร็จเป็นเป็นเรื่องๆไปนะครับ
เป็นลำดับขั้นตอนใหม่
ใช่มันมันก็ยากหน่อยแต่เข้าใจว่าหวังดีกับเพื่อน
ไปไป
นะครับหวังดี
เพราะว่า ว่าแต่ละคนน่าจะเหนื่อยเหนื่อยมากเหนื่อย เพื่อนคือแบบ คืออันแรกก็แบบทดลองมาเยอะแล้วแล้วก็มาเจอทดลองอีก อะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบเมื่อไหร่จะเสร็จนะเมื่อไหร่จะเสร็จอย่างเงี้ย
อ่าอ่าแต่ว่าห้ามนะห้ามเวลาเด็กจริงจะยากกว่านี้
ค่ะ
นะครับ
เด็กจริงยากมาก
โอเคเอาปรบมือให้ชลาลัยหน่อยครับ วันนี้ก็ มีพัฒนาการที่ดีขึ้นจากรอบแรกที่ตอนแรกไม่แจกไม่ชี้แจงกิจกรรมเท่าไหร่จะสับสนกว่านี้แต่ว่ารอบนี้ก็รอบนี้ดีขึ้นแต่ว่ายังไม่ยังไม่ดีสุดยังไม่ดีสุดเดี๋ยวเราลองดูรอบหน้ารอบหน้าน่าจะดีขึ้นกว่านี้ นะครับ อ่ะเดี๋ยวคนต่อไปสุภวัฒน์นะครับสุภวัฒน์